อันตรายของระบบโซล่าเซลล์อีกอย่างหนึ่งนะนะครับดอนครับผมนะฮะ
ครับผม
วิธีไทยบ้าน Channel วันนี้เราเก็บระบบเรียบร้อยมาเพิ่มเติมปั๊มให้ลูกค้านะเป็นเปลี่ยนปั๊มนะครับลูกค้าตัวเดิมปั๊มตัวเดิมไม่ได้แล้วนะครับเป็นแฮนด์โรนะหนึ่งแรงระบบเปิดปิดอัตโนมัติครับแบ่งโซนเปิดนะดอนใช้อะไรครับวันนี้
ครับ
นี่ครับตัวนี้นะครับ
ตัวนี้ก็ อ่า ก็คือเรามาเปลี่ยนปั๊มนะครับ
อืม
แต่เรามาเจอปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ
อืม
ที่ ที่ ที่ทำให้ระบบพังนะครับ ก็คือมดนะครับ
อืม
มดจะชอบเข้ามาอยู่ในตู้ control มากๆนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนฮะ
นี่ครับ
ดู
อืม
นี่นะครับ เยอะมากนะครับ
อ่านะ
พวกนี้ฮะ ชอบเข้าไปตามแผงวงจรต่างๆนะฮะ
อือฮึ
ตามสายตามอะไรต่างๆนะครับ ทางนี้ก็มีเยอะมากนะครับ เออคือวิธีกำจัดก็คือเราพยายามฉีดนะครับ หานี่ครับ พวกแซนไดนะครับ
อืม อันนี้เช่นได้หรืออะไรก็ตามที่กันแมงกันมดฉีดบางๆนะครับ
ใช่
ฉีดบางๆ รอบ control แล้วก็ข้างล่าง
บางๆเพื่อ เคลือบเหล็กเคลือบพวกนี้ไว้นะครับเซนไดช่วยได้นะครับ
ครับผม อืม ครับ
ไม่ได้โฆษณาให้เขา
<laughs> นี่ครับ
<laughs> นะครับ
เคลือบไว้นะครับ นี่เออ
นี่
เอ่อถ้าเป็นติดในบ้านติดอะไรบ้านไม้มันจะขึ้นเยอะฉีดเดือนละครั้งก็พอนะครับประมาณเดือนละครั้งหรือช็อคก็ตาม
นะครับ ใช่ใช่ใช่ ช็อคขีดขีดวงกลมขีดอะไรที่มันจะเดินเข้าได้
นะครับ ต้องกันพวกนี้ อืมฉีดช็อคก็ได้นะฮะอืม
นะครับตามสายอะไรต่างๆนะฮะเนี่ยฮะแต่อันนี้บางๆนะครับ ขีดบางๆฮะ
บางๆนะครับ อืม ลมอืมอืมโอเค
อ่า ประมาณนี้นะฮะก็ป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะครับในระดับหนึ่งนะ
ป้องกัน คือตัด ใช่ในระดับหนึ่ง
อืม
ตัวนี้เข้าแล้วมีปัญหาเลยครับผม โดยมันเข้าไปใน control ใหญ่ได้นะครับ control ปั๊ม
อือฮึ
control ต่างๆ solar charger แล้วก็พวกยัดไปในรูเบรกเกอร์นะฮะ
อือฮึ
มันก็จะไปตายอยู่ในนั้น แล้วก็บางทีไฟเดินกระแสก็ไม่ดีนะฮะ
ใช่บางทีมันช็อตนะครับ
อืม นะครับ ก็ต้องดูแลครับระบบโซล่าเซลล์ของเราวันนี้ครับผม
ครับผม service ให้
ดอนเดี๋ยวดอนไล่ไล่ฉีดสวัสดีครับ <laughs> ยังไม่ปิดคลิปเลย
<laughs>
<laughs> อ่ะเดี๋ยวไล่ฉีดตรงนี้ให้หน่อย
อ่าโอเค
เออ
อ่าพวกนี้ไม่เป็นไรครับฉีดได้เยอะเลย
ครับ นี่ครับ อันนี้ทดสอบนะ เดี๋ยวจะเอาเสาปูนมาปักนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืมโอเคครับ
อืม งานอันนี้สองแผงคือลูกค้าเนี่ยมีสองแผงอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ ใช้ร่วมกันเนาะ
ใช่สลับกัน
คือ ใช่สลับกัน เพราะฉะนั้นปั๊มสองตัวเนี่ยต้องมีแรงดันการใช้งานที่เท่ากันนะครับ
อืม
อันนี้ก็คือที่สองแผงก็คือไม่ได้เพิ่มเพิ่มแผงแต่อย่างใดก็คือปั๊มปกติหนึ่งจุดอ่าหนึ่งแรงเนี่ยจะใช้อยู่ที่สามแผงอนุกรมนะ แต่สองแผงอนุกรมใช้ได้ครับนะครับ เราใช้ตามที่เท่าที่มีนะครับเท่าที่มีถ้าอนาคตต้องการแบบ
เท่าที่มี น้ำเยอะ
น้ำแรงกว่านี้ แต่เมื่อกี้ทดสอบแล้วพอจบ
ๆพอใจ
บ่ายสามแล้วยังยิงแบบทั่วสวนเลยนะครับ ก็สองแผงก็พอ และอย่างน้ำเนี่ยตื้นนะครับ ท่อดูดเนี่ยแค่สี่เมตรนะครับ แค่สี่เมตรก็คือน้ำก็พุ่งดีนะครับ ตอนนี้เป็นหอยโข่งท่อน้ำออกสองนิ้วนะแต่เราลดอืมแล้วก็มีตัวยูเนียนเนาะ
ท่อน้ำออกสองนิ้วนะครับ ใช่ยูเนียนในกรณีที่มีการแก้ไขระบบนะครับหรือว่าปั๊มมีปัญหาก็สามารถถอดนะครับ
ถูกไหมเออ อืม
ตัวยูเนียนนี้ออกแล้วก็
หมุน
เอาปั๊ม
ยกปั๊มไป service อืม
ใช่ครับ
นะครับ จริง ๆ ตรงนี้ต้องควรติดหน้าแปลนด้วยเนาะแต่แต่ก็ไม่เป็นไรครับตัวนี้กรณีถ้าติดตั้งก็จะเป็นหน้าแปลนกับ
หน้าแปลนนะครับหน้าแปลนอยู่ตรงนี้
union ก็ได้ คือเวลาถอดอะไม่ต้องตัดนะฮะไม่ต้องตัด
อือฮึ
เพราะว่าปั๊มมันมีมันมีสิทธิ์ที่จะมีปัญหาในวันหนึ่งอยู่แล้ว
ใช่
ต้องถอดปั๊มไป service อยู่แล้วนะครับ
ครับผม
อันนี้หน้างานที่สุรินทร์เนอะดอนเนาะ
ครับผม
ใครสนใจระบบน้ำระบบแบบนี้ติดต่อได้โดยตรงกับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนหรือวิถีไทยบ้านได้เลยนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะชุดปั๊มน้ำเนี่ยวิถีไทยบ้านรับผิดชอบเนาะ
ครับผม
ตอนจัดการรับผิดชอบของบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนจะเป็นระบบ off grid นะครับ เป็นระบบ off grid นะครับโอเคครับผมขอบคุณทุกการติดตามวันนี้สั้นๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ